ว่าสิ่งที่มันคือฮวงจุ้ยที่ถูกต้องมันคือสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ถ้าเราไปอ่านหนังสืออาจารย์แล้วเราค่อยๆแกะไปเรื่อยๆแล้วเราทำความเข้าใจมันจริงๆเนี่ย กระทั่งกัลยาณมิตรเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในฮวงจุ้ยของอาจารย์ใช่ไหมการอยู่ท่ามกลางคนสภาพแวดล้อมของสังคมคนที่ดีเนี่ย ก็สำคัญ ใช่ไหมคุณอยู่ใกล้ใครคุณก็มีนิสัยเหมือนเขา คุณอยู่เป็นรวมกลุ่มกับใครคุณก็มีนิสัยเหมือนกันเพราะเราสังเกตได้เวลากลุ่มนักเรียนที่มาเรียนเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มของมัน นะ และไอ้กลุ่มมันก็จะเหมือนกันมันก็จะอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆต้องค่อยๆปรับ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา นะทีนี้มันจะใช้เวลาหรือมันจะถูกต้องได้เนี่ยก็ย้อนกลับมาภาพที่พี่หลอนขึ้นให้ดูเนี่ย คือ ก็กลับไปอีกว่าสิ่งที่ สำคัญที่สุด เหมือนที่เราไปพูดนะหมออาจจะงงๆหรือไม่งงก็ได้นะ รู้ใช่ไหม หนทางของการพ้นทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนไว้เนี่ยนะ ที่เราเรียกว่ามรรคมีองค์แปด ข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อที่หนึ่ง ถ้าถูก ทุกอย่างถูกหมด แล้วก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อันแรกที่สอนหนึ่งในมรรคนะคือสัมมาทิฏฐิ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรในชีวิตก็ตามคุณจะแก้อะไรก็ตามทุกข์คุณทั้งหมดเนี่ย คุณต้องเริ่มที่สัมมาทิฏฐิคุณต้องถูกก่อนกระดุมเม็ดแรกถ้ามันผิดหมดเลย เนี่ยการที่เดือดร้อนมาแล้วมาหาทางออกในการแก้ไขปัญหาชีวิตเนี่ยอย่างเมื่อวานที่เราไปเจอเนี่ย ป๋าก็รู้นะว่าเขาทุกข์นะเพราะว่าเขาต้องหาเงินไปชำระดอกเบี้ยรายวัน คนเคยมีเขามีทรัพย์สิน 400-500 ล้านนะ มีหนี้กับธนาคารประมาณแค่100 ล้าน มีทรัพย์สินที่เกินกว่านั้นเนี่ย อีกหลายร้อยล้าน แต่ไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ ต้องไปกู้เอาดอกเบี้ยรายวันมาใช้ แล้วมันกดดันเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่ทำงานเลี้ยงดูทั้งองค์กร แต่ก็ต้องบอกเขาว่า คือถ้าคุณยังพยายามดิ้นรนที่จะไปหาอะไรที่มัน ไปขออธิษฐานแล้วมันสำเร็จเลยอย่างเงี้ยคุณไปผิดทางนะ แล้วคุณจะโดนหลอกไปเรื่อยๆ เหมือนคุณต้องกลับมาดูตัวเองก่อนนิ่งๆหยุด แล้วดูให้ออกว่า อะไรมันคือเรื่องจริง แล้วค่อยแก้ไข ซึ่งเจอเขาสองครั้งนี่เขาก็เย็นลงว่าก็ต้องค่อยๆค่อยๆเคลียร์ไป แล้วพอเราปรับสภาพแวดล้อมบ้านเขาให้มันสะอาดมันสว่าง มันโล่งขึ้นเขาก็จะมีมุมมองที่ถูกต้องมากขึ้นเขาก็จะมีความคิดที่ถูกต้องคือเราจะไปทำทั้งบ้านเลยบ้านหลังใหญ่มากไม่ไหวเราก็บีบให้เขาทำเฉพาะห้องโถง ที่ควบคุมได้เราก็ให้เขาเคลียร์หน้าบ้านที่สามารถทำได้อันนี้คือฮวงจุ้ยท่านอาจารย์บางครั้งเหมือนไม่สามารถไปแตะทั้งหลังได้ จะให้เขาย้ายมันก็ไม่อยู่ในสภาวะที่เขาย้ายได้มันก็ต้องช่วยเหลือเขาก่อน ก็ต้องฝึกให้เขาควบคุมพลังทั้งหมดให้เป็นแล้วก็ใช้มันให้เป็นก่อน อย่างนี้มันถึงจะแก้ไขปัญหาให้เขาได้นะเราก็มาตามดูว่าเขาจะ ค่อยๆไปยังไงแต่พี่รอนก็ยังย้ำกับพวกเรานะว่าเราต้องมองเห็นปัญหามันจริงๆก่อน ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยเหมือนกับพวกไลฟ์โค้ชทั้งหลายเนี่ย เหมือนเลยเหมือนวิธีคิดเลยมันเป็น mindset ที่เป็นบวก ยันภาพที่ท่านอาจารย์แจกให้เราทุกแผ่นทุกใบเนี่ย เขาก็จะเขียนไว้ว่าให้เรา โชคดีใช่ไหมเราเป็นคนโชคดีเราเป็นคนประสบความสำเร็จเรามั่งคั่งอาจารย์ให้เราติดไว้ที่ไหนติดไว้ในที่ที่เราเห็นได้ตลอดเวลา พอเรามองเห็นมันบ่อยเท่าไหร่ก็ตามแล้วอาจารย์บอกว่าไงบอกว่าให้เราสะกดจิตตัวเองหรือเราให้เราอ่านมันออกมาว่าเราเป็นคนโชคดี คือจิตเราเองอ่ะมันไม่ค่อยอยู่กับที่เราเดี๋ยวมันก็แวบไปแวบมามันจะต้องมีบางอย่างบางที่มาเชื่อมโยงแล้วก็เป็นตัวที่เราทำให้เราซิงก์กับมัน เคล็ดวัตถุพวกนี้บางส่วนก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน คือถ้าเราสักแต่ว่าตั้งเราพระยิ้มผีซิ่วไปตั้งเราไม่รู้มันตั้งทำไม แต่อาจารย์ให้ตั้งเราก็ตั้ง มันจะไม่ค่อยได้ผล แต่ถ้าเรารู้ว่ามันทำหน้าที่อะไร มันจะได้ผล เพราะว่าเราเป็นผู้ควบคุม พอเราเห็นแล้วเราก็จะรู้อ๋ออาจารย์ให้ตั้งตรงนี้นะเพื่อให้มีคนช่วยเหลือเรานะ เดี๋ยวจะมีคน อ่ะตั้งตรงนี้ทำให้เราโชคดีนะเราก็จะโชคคือมันเป็นการย้ำย้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็รีพีทตัวเองไปเรื่อยๆแล้วอาจารย์ก็จะฝึกให้เราคิดบวก สอนให้เราคิดบวกไปเรื่อยๆมันมีแฝงอยู่ในทุกอย่างของที่ท่านอาจารย์สอนเราเลยอย่างเช่น อาถรรพ์เนี่ยที่เมื่อกี้เราซื้อมาอ่านเนี่ยมีอาถรรพ์อันหนึ่งอาจารย์สอนว่าถ้าชีวิตมันย่ำแย่มากๆให้ ขยับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆในบ้าน นะวันละชิ้น เนี่ยเวลาเราทำขยับเราจะได้ทำความสะอาดบ้านเรา เราก็จะไปจดจ่ออยู่กับมันหรือให้เราเลือกของที่ไม่สำคัญทิ้งวันละชิ้น ใหม่ๆมันง่ายเพราะมันมีของเยอะเราก็จะเลือกทิ้งง่าย แต่พอมันเหลือของที่เริ่มสำคัญมาแล้ว เราจะเริ่มเลือกยากขึ้น ใช่ไหมแล้วอาจารย์ไม่ได้ให้ทำแค่วันเดียวแล้วจบหรือว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วจบ ส่วนใหญ่อาจารย์จะให้ทำ27 วัน 36 วันใช่ไหม73 วัน แล้วแต่ว่ามันนานแค่ไหนก็ตามซึ่งเขาก็บอกแล้วมนุษย์เนี่ยถ้าจะทำอะไรแล้วเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันต้องมีอย่างน้อย21 วันขึ้นไป ถึงจะนิสัยเปลี่ยนเห็นไหม เราได้ยินอาจารย์สอนเรามาก่อนที่เราได้ยินเรื่องจิตวิทยา มันก็คือการทำแบบสม่ำเสมอแล้วค่อยๆทำทุกๆวัน แล้วมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนนิสัยเรา คนเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น นิสัยก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป เรื่องความสะอาดเรื่องความมีระเบียบสำคัญที่สุด อาจารย์ก็ย้ำเหมือนเราแล้วว่าสะอาดระเบียบ ไปทำงานเหนื่อยมากกลับบ้านมาเปิดบ้านปุ๊บเจอบ้านนี่รก เห็นไหมอันนี้คือฟางเส้นสุดท้าย อยู่ข้างนอกทำอะไรกับใครไม่ได้อยู่ในบ้านทำได้ ทะเลาะกัน ก็งอนกันไปประมาณ2 วัน อีก2 วันนี้ก็ไม่ต้องทำมาหากินแล้ว หน้าหงิกกันไปข้างนี้คนนึงไปทางนู้นอีกคนไปทางนี้คุยกันก็ไม่คุยกัน ใช่ไหม แต่ถ้ามันเข้ามาแล้วบ้านหอมบ้านสะอาดบ้านมีระเบียบมันก็ใจเย็นลง เราก็อยู่ในสภาวะที่คุยกันง่ายขึ้น เนี่ยถ้าเราเข้าใจฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์สอนจริงๆนะ มันเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตมากแล้วก็สำหรับคนรุ่นใหม่ที่พี่รอนบอก ไม่ว่าคุณจะอยู่อะไรทำได้หมดอยู่อพาร์ตเมนต์เช่าอพาร์ตเมนต์ อยู่บ้านเช่าอยู่คอนโดทำได้หมดเลยขอให้เริ่มต้นให้ถูก เพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิ มองปัญหาให้มันถูกแล้วมองวิธีแก้ให้มันถูก แล้วมันก็จะไปได้ 2553 นะใช้ระฆังล้างพลังที่ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพตอนนั้นที่กำลังมีเรื่องวุ่นวาย แต่ก็ไปทำพิธีให้ แล้วก็ เคยคุยกับท่านอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าที่ท่านอาจารย์สอนเนี่ยก็อยากให้ คนรู้จักแล้วก็เข้าใจฮวงจุ้ยแบบที่ถูกต้อง แต่ว่าพวกเราเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่พยายามที่จะเรียนรู้เพราะว่าพวกเราอยากจะได้ผลที่รวดเร็ว คือเราไปจุดธูปขอเราไปบนบานศาลกล่าวขอหรือว่าพอมีใครมาโม้ให้เราฟังหรือพูดให้เราฟังว่าไปทำแบบนี้แล้วมันจะรวยอย่างเนี้ย นึกออกไหมมันเป็นการที่ ขออย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง แต่ว่าถามว่าถ้าอาจารย์มีการใช้ของเหล่านี้ไม่มีบางครั้งมันก็ต้องเป็นกุศโลบาย อย่างที่พี่เราบอกแต่ว่าหัวใจหลักๆที่ท่านอาจารย์อยากจะสอนหรือว่าอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนคือความรู้ทางฮวงจุ้ย แล้วก็เป็นความรู้ทางฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง นะไม่ได้พึ่งไม่ได้เอาไปอิงกับไสยศาสตร์ไม่ได้เอาไปอิงกับความเชื่อหรือความรู้สึก มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้แล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์สุดๆเลยเหมือนกันความรู้ของท่านอาจารย์เนี่ยนะเพียงแต่ว่ารูปแบบที่เขาเอามาอธิบายให้พวกเราฟังเนี่ยบางครั้ง เราจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วเราค่อยๆไปตกผลึกความคิดของเราเองแล้วมันก็จะได้คำตอบที่เป็นวิทยาศาสตร์แต่ในเบื้องต้นเนี้ย มันไม่ใช่นะครับมันก็อาจจะดูแล้วเหมือนบางอย่างมีเหตุผลบางอย่างไม่มีเหตุผล แต่ขอให้เชื่อมั่นนะอย่างแรกเลยเนี่ยสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ ถ้าเข้าใจฮวงจุ้ยท่านอาจารย์นะฮวงจุ้ยอาจารย์สอนว่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่จะเป็นตัวกำหนดนิสัยเรา ไม่ใช่บ้านเราหันทิศอะไรไม่ใช่เรานอนหันหัวไปทิศไหนนะไม่ใช่ ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องรอง แต่เรื่องสำคัญจริงๆคือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่เป็นตัวสร้างนิสัยเรา ดูได้จากไหนเอาแบบง่ายๆที่เราเห็นภาพนะ เราดูเนี่ยหมายความว่าทุกคนที่อยู่ในห้องนี้เดินทางมาเยอะโดยเฉพาะแม่สุ กับแพมเนี่ยเดินทางเยอะนะ ประเทศที่เขาเจริญประเทศที่เขามีไม่ได้บอกว่ารวยนะ ประเทศที่เขามีความสุขมีระเบียบมีวินัยแล้ว มีความเป็นอยู่ที่ดีเนี่ย ประเทศเหล่านั้นน่ะบ้านเรือนเขาเป็นระเบียบ นะอย่างน้อยนะมีความเป็นระเบียบสองสะอาด
เฮ้ยรีโมทอะไรของป๋า
นะ แต่ถ้าเราไปประเทศที่ด้อยพัฒนากว่าเราประเทศที่มีปัญหา ยังไม่มีความเจริญ บ้านเมืองจะไม่มีระเบียบ เห็นไหมเอาแค่รอบบ้านเรา อย่างสิงคโปร์เนี่ยเป็นระเบียบไหม ฮ่องกงเนี่ยถึงมันจะมีความจีนถึงมันจะมีความ แอบ ซกๆหน่อย ใช่ไหมแต่โดยรวมส่วนใหญ่มันก็เป็นระเบียบ มันจะมีมุมหนึ่งของฮ่องกงมันไม่เหมือนสิงคโปร์นะฮ่องกงมันจะมีมุมบางมุมของมันที่มันแบบ เก่าๆแบบรกๆหน่อยนะ อย่างเช่นวันเสาร์อาทิตย์ แม่บ้านฟิลิปปินส์ออกมาแห่อยู่มันเต็มไปหมดเลยอันนั้นมันก็ปวดหัวเนี่ย นะทุกที่ที่มีสถานที่ที่เขาอนุญาตมันก็จะไปอยู่กันตรงนั้นนะ เนี่ยแต่เราเห็นเหมือนอย่างเกาหลีเนี่ยอย่างแม่เคยไปเกาหลีใต้สมัยก่อนไหมที่มันยังไม่พัฒนา มันก็รกมันก็สกปรกใช่ไหม แต่พอเดี๋ยวนี้พอเขาพัฒนาประเทศเขาจัดระเบียบประเทศใหม่ ประเทศเป็นระเบียบสะอาดใช่ไหม เมืองมันก็เจริญอันนี้คือสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมพวกนี้มันจะบอกนิสัยคนที่อยู่ในเขตนั้น บ้านเราเนี่ยเหมือนบ้านเรา ประเทศไทยลาวเขมรกัมพูชา คือกูอยากสร้างอะไรกูสร้างกูทำอะไรกูทำเวียดนามก็เหมือนกันนะ พม่าอย่างเงี้ยตึกมั่งสูงมั่งเล็กมั่งใหญ่มั่งยื่นมั่งใช่ไหม
แค่ 12 นาทีนะครูก็เสร็จแล้วคือเราจะไปพื้นที่แล้ว
คือไม่มีระเบียบเลยสเปะสปะไอ้นี่อยากขายของก็กองมันหน้าบ้านเลย หรืออย่างชนบทว่าเรารั้วไม่ต้องมี กูอยากสร้างอะไรกูสร้างไปเรื่อย ไอ้แบบเนี้ยมันทำให้ชีวิตอ่ะ มันไม่ดี พอเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้มันจะเป็นตัวสร้างนิสัยเราไม่ดีอันนี้คือสภาพแวดล้อม ที่สำคัญมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราเริ่มทำฮวงจุ้ยเนี่ยทำไมฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ถึงมองสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านเราก่อน ไม่ได้ไปมองที่โฟกัสที่ตัวบ้านเรา ถนนที่มาเส้นทางที่มาผ่านอะไรบ้าง เรามองเห็นอะไร อันนี้คือองค์ประกอบที่อาจารย์บอกว่าเราแก้ไขไม่ได้ อย่างแรกคือเราต้องประเมินก่อนให้รู้ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่หมอถามพี่ก้อยว่า เอาใกล้ชนะไกลเอาในบ้านเอาดีในบ้านสู้เสียนอกบ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันอยู่นอกบ้านเนี่ยเราควบคุมมันไม่ได้เราไปทำอะไรมันไม่ได้ เราก็มาควบคุมยูนิตเล็กๆเราในบ้านเพื่อจะให้สู้กับมัน แต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้สภาพแวดล้อมนอกบ้านเนี่ยมันมีผลมากกว่า มันคือ 80% ของชีวิตอีก 20% มันคือตัวบ้านงั้นต่อให้เราแก้ไขตัวบ้านเองก็ตามเราก็จะได้แค่ 20% นี่คือสาเหตุทำไมอาจารย์ถึงไล่ออกบ้าน เพราะมันสู้ไม่ไหว คือมันดีขึ้นแหละแต่ว่า อาจารย์อาจจะไม่พอใจ นึกออกไหมคือช่วยทั้งทีแล้วมึงได้จาก 10,000 เป็น 20,000 นี่อาจารย์เขาคงหงุดหงิดเหมือนกันนะว่ามันไม่ไปไหนอ่ะ แต่ว่าเนี่ยแต่ในมุมมองพี่รอนนะพี่รอนมองว่าแค่นี้คนที่เขาเริ่มทำงานพนักงานเริ่มทำงานใหม่ๆคนหาเช้ากินค่ำคนที่ทำมาค้าขาย คือถ้าเข้าใจวัตถุประสงค์หรือว่าเข้าใจฮวงจุ้ยที่มันถูกต้อง มันช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีได้ หนึ่งก็คือพี่รอนย้ำเสมออาจจะไม่ได้รวย ความรวยไม่ได้แปลว่าบอกว่าคุณมีความสุขแต่ที่สำคัญที่ได้จากฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เวลาเราทำและทำถูกนะ คุณจะมีความสุข คนในครอบครัวคุณจะมีความสุข แล้วสังคมที่อยู่กับคุณเนี่ยมันก็จะมีความสุข อันนี้คือเรื่องที่จำเป็นมากกว่าที่มีเงิน จะวิลลิสแคเรียมันต้องให้รางวัลโนเบลมันถ้าไม่มีมันนี่ตายแน่เลยกู ไอ้คนคิดค้นแอร์คนแรกของโลก
มิสเตอร์แคเรีย
มิสเตอร์แคเรีย ต้องให้รางวัลโนเบลมันแล้ว โหอยู่ที่ไหนไม่มีแอร์ที่ช่วงนี้นะ จะเป็น heat stroke นะทำไมดีหมอพัด นะ
ดื่มน้ำให้พอเพียงป่ะคะ
โอ้นี่ถึงเอาผ้าเย็นโปะหัวแล้วนอนๆนะ อ่ะมาเดี๋ยวรออีกคนหนึ่ง ไอ้นั้นตั้งใจมากวิ่งลงไปซื้อคู่มือเดินดาว
ค่ะ
น้องคนนั้น
พี่ก็แบบอ๋อน้องผู้หญิงคนข้างหลังอะ คนนั้นก็ไม่เคยมาเรียนแต่ว่า คุณพี่ที่ไม่
ก็มี
ป๋าไม่คุ้นหน้าแล้วเขามาเรียนแล้วนะ
นี่ก็ไม่คุ้นหน้าเยอะหลายคนแหละ
เอาถามสิถาม
คือจริงๆคุ้น
ไหนคุณใคร
พี่นึกเราคุ้นหน้ากันนะแต่ว่าผมนึกไม่ ไปตรวจบ้านพี่ด้วยใช่ไหม
ไหนคุณพี่เสื้อสีน้ำเงินอ่ะ
ยังไม่ได้ตรวจใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะ พี่บอกเลยสิคะพี่มาจากไหนเคยมาเรียนกี่ครั้ง
มาจากสุพรรณครับ
สุพรรณบุรี
ครับ
สุพรรณ
ค่ะเรียนมากี่ครั้งละ
มาเรียนคอร์สเร่งรัดนี้ครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
อ๋อเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว
เห็นบอกเขาขยัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นเดือนไหนครับ
เดือนที่เปิดคอร์สครั้งแรกอะครับกรกฎาคม
เปิดคอร์ส
แล้ว
ดาวยุคเก้าครั้งแรกเดือนกรกฎาใช่ไหมคะมาเรียนพร้อมกันกับคุณพี่ข้างหน้า
แต่ผมนั่งอยู่ข้างหลัง
ก็พี่นั่งเงียบๆไง
ก็ไม่รู้เรื่องก็เลยไปเรียนซ้ำ
ครับ
ไม่ใช่อันนี้เรียกว่ามาเรียนเพิ่มเติมค่ะอยู่สุพรรณอยู่อำเภออะไรคะพี่
ครับ ศรีประจันครับ
ศรีประจัน จะเชิญแล้วยัง
เดี๋ยวไปตรวจฮวงจุ้ยแถวนั้น
จะเชิญแล้วยัง
ใจป่ะ
ครับเคยส่งมาที่ป่าครั้งนึง
เคยส่งมาที่ป๋าอยู่ไหน
ลืมเลย
อ่ะคุณพี่บอกชื่อดิ
ชื่อปิยะครับ
คุณปิยะคุณปิยะอำเภอศรีประจัน
ทักไลน์มาใหม่นะ
ป๋าทำหล่นนะป๋าทำหล่น
ไม่ทำหล่นหรอกบางที นานๆแล้วก็ไม่กล้าติดต่อไปเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ลืมไปแล้วไม่รู้ หลายคนนะครับที่มาใหม่
อุ้ยใครยังไม่ได้ตรวจบ้านอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ใช่
มีเซอร์ไพรส์เยอะเหมือนกัน
ที่ป๋าถามนะคุณพี่อีกคนข้างหลัง คุณพี่สุรินทร์คุณพี่คะคุณพี่ไม่ได้ชื่อสุรินทร์นะคุณพี่มาจากสุรินทร์นะคะ ที่ป๋าถามว่าป๋าไม่เคยเห็นหน้า
เราเคยเห็นหน้ากันไหม
เคยคราวที่แล้วพี่เข้ามา นะ
แสดงว่าเรียนรู้เรื่องติดใจ
เดี๋ยวต้องถามก่อนว่า
หรือไม่อีกเรื่องนึงคือเรียนไม่รู้เรื่องมาใหม่อย่างเงี้ย
พี่สุรินทร์อยู่อำเภอเมืองเปล่าคะพี่
อยู่อำเภอปราสาทครับผม
อยู่ปราสาท
หมายถึงอยู่
อำเภอปราสาทสุรินทร์
อำเภอปราสาทสุรินทร์ครับ
เดี๋ยวผมจะไปแถวนั้นไวๆนี้สนใจจะให้ตรวจไหม
สุดเขตเหรอ
ครับ
ลงคิวมาแล้ว
<laughs> เราคือ
จะไปหาพี่วุฒิพี่วุฒิเขาให้ไปตรวจบ้าน
พี่บุรีรัมย์ไม่ใช่
อ๋อ
สุรินทร์พี่วุฒิ
สุรินทร์เหมือนกัน
สุรินทร์เหรอครับ
ค่ะอยู่สุรินทร์ร้านทอง
อ๋อ
ร้านทอง
ร้านทองที่สุรินทร์
น่าจะแถวอำเภอปราสาทนั่นแหละ
อยู่อำ เภอปราสาทเหมือนกันเดี๋ยวอย่าออกเสียงสั้น ต้องอำเภอปราสาทอย่าปราสาทนี้ไม่ได้นะคะ แต่คุณพี่เขาบอกว่าเขาใช้วิชาเบื้องต้นแล้วก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมครับ คือมัน ผมยืนยันอย่างนี้นะวิชาท่านอาจารย์เนี่ยยังไงก็ได้ผล คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทหนึ่งก็ได้ผลนะเพียงแต่ว่าเราต้องทำแค่นั้นเอง คือเราต้องค่อยๆค่อยๆทำอ่ะ แล้วก็
แล้วก็อะไร
ไปไหนแล้วไม่รู้หายไปเดี๋ยวรออะไรมาแล้วหนังสือมาแล้ว
อันไหน
สั่งงานมาแล้ว
ไหนเอาหนังสือมาอวดหน่อย เอาหนังสือมาอวดหน่อยอ่ะ
เออดีหนูไม่ต้องไปเดินดาวเองแล้ว
ใช่อ่ะเผื่อใครอยากเห็นนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้คือรวบรวม
จริงๆมีหลายเล่มเล่มที่พี่เขาถือมาอีกอันนึงก็มี
การเดินดาวเหินให้แล้วนะคะ
เล่มนั้นก็ใช้ได้
วิชาเข็มทิศฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำวิชาโอเค
อันนี้ก็อีกเล่มหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่การโคจรของดาวอันนี้ก็จะอธิบายอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
โอเค
นะนี่เหมือนกันอีกเล่มหนึ่งคล้ายๆกัน
เล่มนั้นยังมีอยู่หรอเล่มนั้นยังมีอยู่หรอ
มันน่าจะมีอยู่แหละต้องไปซื้อ
เราให้คืนเนาะ
ที่นี่ไม่มีต้องอาจจะไปที่โรงเรียนครับ
นะคะอันนี้คืออีกเล่มหนึ่งอันนี้คือ อธิบายเรื่องการโคจรของดาวเหินไว้นะคะ